ส่วนมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของกวานพะเยานะคะ ที่สวยงามไม่แพ้กับมุมอื่นๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนิดนึงเนาะ นี่นะคะ นี่นะ จะมีต้นอะไรเอ่ยนะ ดูดอกไม้ด้านล่างนะคะ จะต่างจาก มุมที่เห็นเมื่อสักครู่ที่โพสต์ก่อนหน้านี้นะคะเนาะ นี่เลยสวยงามนะคะ เสียงนกก็ยังส่งเสียงมาร้องทักทายเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้สวยงามนะคะ นะ ดอกไม้ก็ต่างจาก มุมอื่นนะคะ นี่ค่ะ นะ อ๋อ มุมนี้ดอกไม้เริ่มจะ นะ หมดอายุใช่ไหม <laughs> นะ ดอกไม้ด้านโน้นนะคะ ส่วนด้านนี้นะ ก็ยังสีสวยเหมือนเดิมนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ว้าว นะ ดูมุมนี้นะคะ ยิ่งสวยนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้เยอะมากเลยนะ หลากสีสันมากนะคะ ที่บ้านฟาร์มมีแค่3ต้นใช่ไหม สีชมพู สีแดง และสีส้ม แต่ดูที่นี่สิคะ มีทั้งสีชมพู สีแดง สีส้ม สีอะไรทุกอย่างนะ ไม่รู้สีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะนะ สวยงามมากเลยนะคะ นะ นี่ค่ะนะ มีหลากสีมากเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย เยอะมาก เดี๋ยว นะ เดี๋ยวค่อยเก็บรูปเอาทีหลังแล้วกันเนาะ โอเคนะ กับมุมนี้ สวย สวยไม่แพ้มุมอื่นๆใช่ไหมคะนะ นี่เลยนะ นะคะ สวยมากนะคะ มุมนี้นะ นะ โอ้ สวยทุกมุมเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ด้วยนะ ว่าสวยยังไงนะ <laughs> คนน่ะนะ คนไม่สวย แต่จะบดบังความสวยงามของดอกไม้นี่แหละนะ เพราะว่ามีคนนี่แหละนะ บดบังความงดงามของดอกไม้นะคะเนาะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ กล้องหลังนะคะ มุมนี้ก็สวย นี่ค่ะนะ กับมุมนี้นะคะ ดอกไม้ก็ไม่ต่างจากเมื่อสักครู่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ นะ สีชมพูใช่ไหม นะคะ เดี๋ยวให้ดูสีแดงดอกนี้นะคะ สวยมากเลยนี่ค่ะ นะ โอเคนะ เดี๋ยวให้ดู เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนทางนี้นะคะ ก็จะเป็นกวานประมาณนี้นะคะ นะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ส่วน นี่ค่ะ นะ ดอกสีแดงนะคะ เห็นไหม โอเคค่ะ นะคะ ดอกสีแดงนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นดอกสีเหลืองๆ สีส้มๆ ใช่ไหม แล้วก็สีเข้มๆ เขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ย นะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะ มุมนี้นะคะ ดูกว๊านนะคะ สวยงาม แล้วนี่เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย มีอะไรห้อยๆลงมานะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ จากต้นไม้ด้วยนะ ดอกไม้ด้วยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ มามุมนี้นะคะ นี่เลยก็เห็นดอกไม้ประมาณนี้นะคะ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ กับมุมสวยๆนะ ของกว๊านพะเยานะคะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ดูความงดงามอีก ส่วนหนึ่งนะ สวยงามจริงๆค่ะนะ กับกว๊านพะเยา